ความฝันคือสิ่งใด ชัยชนะ ที่พวกเราต้องการ ศักดิ์ศรีคืออะไร สิ่งที่หวัง ที่พวกเราต้องการ เพราะพวกเราคือทุกอย่าง เราคือความฝันเราคือความหวัง Nonthaburi FC บินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราอีกานนท์ ชีวิตคืออะไร คือจุดหมาย คือสิ่งที่เราทุ่มเท ความฝันเดินต่อไป เพื่อชัยชนะ ที่จะเป็นของเรา เพราะพวกเราคือทุกอย่าง เราคือความฝันเราคือความหวัง Nonthaburi FC บินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราจะบินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราอีกานนท์ ให้โลกได้รู้ไว้เราอีกานนท์ ความฝันคือสิ่งใด ชัยชนะ ที่พวกเราต้องการ ศักดิ์ศรีคืออะไร สิ่งที่หวัง ที่พวกเราต้องการ เพราะพวกเราคือทุกอย่าง เราคือความฝันเราคือความหวัง Nonthaburi fc บินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราอีกานนท์ ชีวิตคืออะไร คือจุดหมาย คือสิ่งที่เราทุ่มเท ความฝันเดินต่อไป เพื่อชัยชนะ ที่จะเป็นของเรา เพราะพวกเราคือทุกอย่าง เราคือความฝันเราคือความหวัง Nonthaburi fc บินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราจะบินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราอีกานนท์ อีกานนท์ ให้โลกได้รู้ไว้เราอีกานนท์ ความฝันคือสิ่งใด ชัยชนะ ที่พวกเราต้องการ ศักดิ์ศรีคืออะไร สิ่งที่หวัง ที่พวกเราต้องการ เพราะพวกเราคือทุกอย่าง เราคือความฝันเราคือความหวัง Nonthaburi FC บินไปสู่ขอบฟ้า ชัยชนะนี้ด้วยกัน ยืนหยัดบนทางที่ก้าวไปบินไปสู่จุดหมาย ชัยชนะนี้ไม่ไกล ให้โลกได้รู้ไว้เราอีกานนท์ ชีวิตคืออะไร คือจุดหมาย คือสิ่งที่เราทุ่มเท ความฝันเดินต่อไป เพื่อชัยชนะ ที่จะเป็นของเรา เพราะพวกเราคือทุกอย่าง เราคือความฝันเราคือความหวัง Nonthaburi FC บิน
ครับอยากให้พี่จักรีพูดถึงรูปเกมวันนี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับมันเป็นแมตช์ที่หนักนะครับเอ่อลำพังผู้เล่น สิบเอ็ดกับสิบเอ็ด ผมว่าก็หนักอยู่แล้ว วันนี้ต้องยอมรับว่ามันมีตัวผันแปรที่ ที่ผู้ตัดสินผมว่าเขาค่อนข้างที่จะไม่ค่อยทันเกมนะครับ เอาว่าไม่ทันเกมดีกว่านะครับ อย่างลูกที่มันไม่ควรเราไม่ควรจะเสีย มันก็ไปทำให้เราเสียประตูได้นะครับ โดยเฉพาะครึ่งหลัง แต่ว่าถ้าพูดถึงสภาพทีมวันนี้เอ่อในฐานะที่เป็นผู้สอนเนี่ยของอีกานนท์เนี่ยผมเชื่อลูกทีมดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราเล่นได้ดีวันนี้ต้องยอมรับว่าไม่มีที่ตำหนิสำหรับเรานะครับเพียงแต่ว่า เอ่อเมื่อผู้ตัดสินไม่ทันเกมแล้วเนี่ยผมว่ามันทำให้เราเล่นยากนะครับนะเล่นยากแล้วมันทำให้เป็นที่มาของมาเสียประตูลูกที่สองด้วยนะครับซึ่งเป่าวนเวียนอยู่แถวหน้ากรอบเขตโทษซึ่งมันทำให้บอลมันพลิกได้นะครับก็ต้องยอมรับเมื่อมันสิ้นสุดการแข่งขันนะครับก็ก็ต้องยอมรับว่าเราแพ้นะครับเพียงแต่ว่านะครับมันก็อาจจะมีปัจจัยบางอย่างนะครับที่ทำให้เราแพ้ได้นะครับ
ครับอ่าแล้วสำหรับเกมต่อไปที่เราจะกลับไปเล่นในบ้านนี่โค้ชวางแผนยังไงบ้างครับ
ครับก็คือตอนนี้เราต้องเอาสามแต้มนะครับเพราะว่าเล่นในบ้านแล้วก็ผมเชื่อว่าวันนี้ลูกทีมเราดีขึ้นเรื่อยๆนะจากนัดที่หนึ่งนัดที่สองวันนี้ถือว่าเล่นดีนะครับแล้วมัดแมตช์หน้าเราเจอกับอัสสัมชัญในบ้านนะครับก็ต้องมองไปที่สามแต้มนะครับ
ครับผมอ่าสำหรับอ่าอยากให้พูดถึงอ่าคลายเครียดกันหน่อยพอดีว่าผมเห็นว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นโอปอเนี่ยที่กลายเป็นว่ามีแฟนคลับแล้วก็จากสองเกมที่ผ่านมาโค้ชมองยังไงบ้างครับกับการให้โอปอลงไปเล่นตัวจริงทั้งตลอดหนึ่งร้อยแปดสิบนาทีที่ผ่านมา
คือเวลาผมทำทีมผมก็ต้องมีความมั่นใจในตัวของลูกทีมทุกๆคนอยู่แล้วที่ลงสนามนะครับเอ่อคนไหนที่ไม่ดีก็ปรับไปให้ดีให้ใช้งานได้นะครับซึ่งอย่างโอปอเนี่ยก็ผมว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าน้องเขามีความเร็วมีทักษะอยู่แล้วนะครับเอ่อปรับเรื่องการทิศทางการยืนแล้วก็เห็นชัดเจนว่ามีความแข็งแกร่งแล้วก็เล่นได้ดีทำหน้าที่ได้ดีนะครับ
ครับ ครับผมอ่าสำหรับผู้เล่นต่างชาติสองคนของเราตอนนี้แฟนๆคือถามหามากเลยโค้ชมองว่าประมาณอีกกี่สัปดาห์ครับตอนนี้
ตอนนี้คือสองคนทั้งจอห์นแซมแล้วก็ทั้งคิงลี่เนี่ยยังยังดูอาการไม่ออกเลยนะครับว่าจะเล่นได้เมื่อไหร่นะครับตอนนี้เราก็คงใช้เท่าที่เรามีนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่แพทย์ถ้าแพทย์สั่งให้ใช้เราก็คงต้องใช้แต่ณตอนนี้ดูแล้วยัง
ครับ
speed ไม่ได้นะครับอาการก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่คิดว่าอย่างน้อยผมสำหรับผมผมว่าน่าจะมีประมาณไม่ต่ำกว่าสามสัปดาห์สำหรับสองคนนี้นะครับวันนี้เราก็ใช้ซาโตะคนเดียวต่างชาติ
อ๋อ ครับ
นะครับซึ่งเราก็แบกน้ำหนักอยู่แล้วล่ะนะครับแต่เราก็เล่นได้ดีก็ต้องชมเด็กนะครับเหนื่อยขนาดนี้นะฮะแต่เมื่อผลออกมาไม่เป็นที่เอ่อไม่เป็นที่มันพอใจสำหรับเรานักก็ต้องอดทนนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราฟูลทีมเมื่อไหร่นะครับสภาพทีมดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับ
นะครับ
อ่าจากที่ได้ข่าวก็จากทางผู้บริหารมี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 ความเห็นลงมาว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราจะเริ่มที่จะเอาหมอเข้ามาช่วยในเรื่องของการอุลตราซาวด์ให้กับนักเตะเนี่ยตรงนี้โค้ชคิดว่าน่าจะช่วยให้นักเตะของเรามีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นมากน้อยขนาดไหนครับ
ก็คือแน่นอนฮะตอนนี้มันเป็นอาชีพเพราะฉะนั้นเอ่อถ้าเราเสียเงินจ้างนักเตะแล้วนักเตะเล่นไม่ได้นะครับผมว่าสโมสรก็ก็จะไม่ได้รับผลประโยชน์อะไร
ครับ ครับ
การที่เรามีหมอเข้ามาดูแลนะครับเรื่องของกายภาพบ้างนะครับแล้วก็เรื่องของเจซาวเนี่ย
ครับ
นะครับผมเชื่อว่าจะทำให้นักเตะเนี่ยกลับมาใช้งานได้เร็วขึ้นคือเจ็บแล้วเราจะทำยังไงให้นักเตะกลับมาใช้งานได้เร็วขึ้นก็ตรงนี้ละต้องต้องต้องพึ่งหมอนี่แหละครับผมเชื่อว่าถ้ามีหมอเข้ามาก็สภาพทีมก็น่าจะสมบูรณ์มากขึ้นอันนี้ต้องขอบคุณทางทางสโมสรนะครับที่เห็นถึงความจำเป็นนะครับในการที่เอาเอาหมอมาช่วยนะครับ
ครับผมสุดท้ายก็อยากให้พูดอะไรถึงแฟนๆหน่อยครับ
ครับเอ่ออยากให้อดทนนะครับผมเชื่อว่าสภาพทีมเราดีขึ้นเรื่อยๆแล้วฟุตบอลอีกยาวผมเชื่อว่าถ้าเราตั้งลำได้ นะครับ เราจะเก็บแต้มได้เป็นกอบเป็นกำผมยังเชื่อนะครับว่าลูกทีมจะทำได้นะครับ และผมคิดว่าผมคงไม่ทำให้คน Nonthaburi ต้องผิดหวังนะครับ ผมยังมีความมั่นใจแม้ว่าสองนัดที่ผ่านมานี้เราจะได้แค่แต้มเดียวนะครับนะครับ ผมยังมั่นใจว่าผมจะเอาอีกานนท์กลับมาได้ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ